ค่ะ
ก่อนอื่นเริ่มต้นกันด้วยประเด็นแรกค่ะเรียกว่าเนี่ยเกิดเหตุคนร้าย
อืม
ลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่จุดคุ้มครองตำบลนะคะที่ตำบลจวบที่อำเภอเจาะไอรองจังหวัดนราธิวาสก็เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่เนี่ยได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยค่ะล่าสุดเนี่ยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะคะก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมมอบกระเช้าแก่กำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่อำเภอเจาะไอรองจังหวัดนราธิวาสค่ะ และว่าที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสก็ลงพื้นที่ไปเยี่ยมให้กำลังใจพร้อมมอบกระเช้าสิ่งของให้กับเจ้าหน้าที่ทหารและสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนประจำฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลจวบอำเภอเจาะไอรองจำนวนหกนายที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองตำบลจวบขณะชายรถเครื่องออกปฏิบัติภารกิจรักษาความปลอดภัยครูแล้วก็บุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนลูโบเยาะโดยระหว่างเดินทางลบท้าปฏิบัติการถึงบริเวณถนนสายจอไอรองยานิ่งบ้านยานิ่งหมู่ที่สองตำบลจวบอำเภอจอไอรองจังหวัดนราธิวาสปรากฏว่าคนร้าย
ค่ะ
ได้จุดชนวนระเบิดขึ้นก็เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
จากการตรวจสอบเนี่ยก็พบเป็นระเบิดแสวงเครื่องไม่ทราบภาชนะบรรจุแล้วก็การจุดชนวนนะโดยคนร้ายค่ะก็นำไปยบไว้ที่ริมนุนส่วนคนบาดเจ็บค่ะก็ได้รับการส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเจาะไอร้องและการส่งตัวไปยังโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ในเวลาต่อมาประกอบด้วยสมาชิกเอกมัสลันเซเฮงอายุยี่สิบเก้าปีนายมูโทอาดือนันมะดิงอายุห้าสิบสามปีสมาชิกเอกมาฮาเดมามะอายุสิบสามปีสมาชิกเอกรีดูวันเวบือซาอายุสามสิบหกปีแล้วก็สมาชิกเอกลุกมันเงาะอายุสามสิบเก้าปีสุดท้ายค่ะสิบเอกวุฒิศักดิ์ชูบุญซีค่ะโอกาสนี้ค่ะเล่ากาชาดจังหวัดนราค่ะก็ได้มอบเบียร์ช่วยเหลือให้กับคนที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบในวันนี้นะรายละ สองพัน บาทด้วยทางนี้ค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนราก็ได้สั่งการให้นายอำเภอเจาะไอร้องประสานหน่วยกำลังสามฝ่ายก็คือปกครองตำรวจทหารค่ะเพื่อให้เข้าทำการตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุอย่างละเอียดโดยขอให้ระมัดระวังแล้วก็รอบคอบนะคะเพื่อจะได้เป็นการรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็มีการติดตามจับกุมคนที่กระทำความผิดนะมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองค่ะ
ทีนี้นะคะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะแพทย์ทางศูนย์ปฏิบัติการตำรวจแห่งชาติส่วนนาเนี่ยเขาก็ได้มีการแจ้งนะคะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจุด อี โอ ดี จังหวัดนราธิวาสที่ได้รับบาดเจ็บจากการเหยียบกับระเบิดขณะปฏิบัติหน้าที่ในการตรวจที่เกิดเหตุที่อำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาสปรากฏว่าเสียเลือดเป็นอย่างมากน้องสาวหนุ่ย
อืม อืม
ก็เลยถือโอกาสนี้ขอประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็ทุกๆคนที่มีจิตศรัทธาในการรวมด้วยช่วยกันค่ะบริจาคเลือดกรุ๊ปโอนะคะจากพี่น้องข้าราชการตำรวจในพื้นที่หรือว่าหลายๆคน
ค่ะ
ทุกๆคนนะคะที่มีจิตศรัทธาโดยสามารถค่ะไปบริจาคได้ที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสระบุชื่อได้เลยนะคะบอกว่าบริจาคให้กับจ่าสิบตรีวรวิทย์ณรัตตะนั่นเองค่ะซึ่งเป็น เจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่เป็นจุดเก็บกู้วัตถุระเบิดที่จังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะก็
อืมช่วง
รวมด้วยช่วยกันนะ
ถูกต้องค่ะก็คือต้องการบริจาคเลือดกรุ๊ปโอนั่นเองนะคะใครรู้ตัวที่ว่าเป็นเลือดกรุ๊ปนี้นะก็สามารถเดินทางไปรับบริจาคกันได้ถ้าหากว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่ณราเนี่ยก็สามารถเดินไปได้ที่โรงพยาบาลเคเคมันอยู่หาดใหญ่ก็ไปโรงพยาบาลหาดใหญ่
อืม ใช่ แล้วก็ระบุชื่อไปเลย
ใช่ค่ะก็คือชื่อนั่นก็คือ
อืมว่ามอบให้กับใคร
จ่าสิบตรีวรวิทย์ณรตานะคะไปไปรวมด้วยช่วยกันนะ
ค่ะ เหมือนถ้าเกิดใครอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของสุไหงโกลกก็สามารถไปได้ที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสนั่นเองนะคะเพื่อจะได้ร่วมด้วยช่วยกันค่ะเพราะว่าการบริจาคเลือดเท่ากับเป็นการ
ใช่ค่ะ
ต่อชีวิตให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนั่นเองแล้วก็ที่สำคัญเขาทำหน้าที่ในการปกป้องดูแลรักษาความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนด้วย
อืม ถูกต้องยิ่งด้วยช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงของการเปิดพักเรียนของน้องๆหนูๆ
อืม
การลาดตระเวนก็คือการรปภครูในหัวเช้าๆเนี่ยคือเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเลยอืม
ใช่ ค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ถ้าเกิดใครเห็นแล้วมันมีอะไรแปลกๆเข้ามาในพื้นที่เข้ามาในหมู่บ้านเข้ามาในชุมชนเห็นนาปนีไม่คุ้นนาเห็นถือของปนีมาก็ไม่รู้ว่าของใครหรือว่าตั้งไว้นานแล้วก็หาเจ้าของอะไรไม่ได้แจ้งเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ได้เลยนะคะหนึ่งสามสี่หนึ่งสายด่วนกอรมนค่ะในการที่จะรวมกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องดูแลพื้นที่ให้มีความปลอดภัย
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
ทีนี้ไม่ต้องกลัวนะคะข้อมูลที่แจ้งไปเขาจะเก็บให้เป็นความลับนั่นเองค่ะ
เป็นความลับค่ะ